ฝันเห็นแมลงสาบ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานที่กำลังทำอยู่ ผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาคอยยื่นมือช่วยเหลือคุณอยู่ตลอด หากทำอาชีพอิสระจะสามารถได้กำไรดี หากคุณฝันเห็นแมลงสาบเต็มไปหมด คุณอาจต้องเจอเรื่องน่าเบื่อหน่ายกับการต้องพบปะผู้คนอยู่บ้าง รักษาสุขภาพให้ดี ระวังการปวดข้อกระดูกปวดหลัง อย่าใจร้อนเกินไปอาจทำให้เกิดปัญหาต่อตัวคุณเอง ส่วนใหญ่แล้วการฝันเห็นแมลงจะมีโชคลาภก้อนโตเข้ามา มีคนคอยช่วยเหลือในหลายๆเรื่องให้สะดวกสบายขึ้น ชีวิตช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าห่วง เลขเด่นของความฝันนี้คือ แปด สาม หากใครฝันแบบนี้ขอให้โชคดีสมหวังดังที่ตั้งใจเอาไว้ หากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้โชคดีสมหวังถูกหวยกันทุกท่าน วันนี้สวัสดีค่ะ